สวัสดีค่ะ กินกับป้าเล็กค่ะ เมนูวันนี้นะคะ เส้นเล็กแห้งค่ะ วิธีทำง่ายๆนะคะ อยู่ช่องป้าเล็ก Channel ค่ะ เดี๋ยววันนี้ป้าเล็กลงให้นะคะ นี่เส้นเล็ก เย็นอีกแล้ว <laughs> กว่าจะเตรียมโน่นนี่นี่นั่นเสร็จนะคะ เส้นเล็กแห้งป้าเล็กเย็นอีกแล้วค่ะ นี่นะคะ เส้นเล็กแห้ง เส้นเล็กเหนียวนุ่มมากนะคะ นี่ทุกคน มากินด้วยกันนะคะ วันนี้มีกะปิกับพริก มีผักบุ้งด้วย มาเป็นสวน ผักบุ้งนา กรอบมาก จริงๆตั้งใจซื้อมากินกับส้มตำนะผักบุ้ง เส้นเล็กตัวไวนะทุกคน เหนียวนุ่มมาก พริกกับกะปิแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวของคู่กัน อร่อย ลูกชิ้น505มันเป็นพริกขี้หนูสวนอ่ะ มันจะเผ็ด เผ็ดกว่าพริกทั่วไป แต่ตำมันพริกกะปิอร่อย เผ็ด อยู่จ้า พอดีพี่เจ้าของพริกมาส่งหน่อไม้ดองเลยได้พักเบรกนิดนึง ต่อค่ะ เผ็ด ซื้อพริกกับแก ซื้อผักบุ้งกับแก ซื้อพริกแถมมะละกอ อร่อยเนาะ ผักบุ้ง โอ้โห แดงๆไม่ไหวนะทุกคน ขนาดเขียวๆยังเผ็ดจนน้ำตาแตก พริกขี้หนูสวน สรรพคุณความเผ็ด ยอด อร่อย คนเป็นความดันต่ำเขาไม่ให้กินเยอะนะ ต้องลดความดัน ทำกินเองง่ายๆทุกคน ซื้อลูกชิ้นกับซื้อเส้นเล็กมาติดบ้านไว้ อร่อย อร่อยได้ทุกเวลาที่เราต้องการ อิ่มแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิป ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ทุกไลค์ และก็ทุกแชร์ค่ะ ใครอยากได้สูตรก๋วยเตี๋ยวแห้งง่ายๆทำกินเองที่บ้านนะคะ ไปดูได้ที่ช่องป้าเล็ก Channel ค่ะ รับรองว่าอร่อยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ